ไอ้นี่เพราะว่าถ้าเป็นไม่ไม่ลองซับในอะขาจะเรียวเลย
แล้วให้ชีใส่ซับในเองเหรอ
ไม่ใช่เขามีซับในอยู่แล้วคือซับในมันก็คือตามกระโปรงแต่ว่า
อ๋อ อ่า
ช่วงขาข้างล่างอีแผ่นข้างล่างอ่ะเห็นปะเออถ้าแบบไม่ลองสองชั้นนะมันจะ
อ่า พี่แอมพอแต่อันนี้แต่งจริงจังเลยปะเนี่ยทำไมมันดูจริงจังแล้วอ่ะ
ก็ใช่ไงก็แค่รองพื้นได้ยังไง
หนูแต่งต่อได้ปะแม่ ได้ปะ
ไม่ได้เดี๋ยวลายเส้นฉันเพี้ยน
ไม่ได้ก็ ลงแค่แอมรองพื้นเดี๋ยวตัวลงตาเองสีดำอยู่ไหนแม่เอามา
ตัวจะเป็นทุกอย่างไม่ได้นะตัว
แม่แม่เอาสีดำมาให้หนูก่อนหนูจะลงสีดำ
ทุกคน วันที่ห้ามีนามีไลฟ์ เอ็ม แอนด์ ดี นะคะใครรู้จักบ้างใครเคยกินบ้าง ที่เป็นขนมเปี๊ยะอะไรอย่างเงี้ย
เปี๊ยะไก่ยอง
เปี๊ยะไก่หยองที่ดังมากๆแล้วก็เขาออกบุกกรุบเธอช่วยอุดหนุนด้วยนะแล้วเขา
ไม่แต่อร่อยจริง
อร่อยจริงอร่อยมากๆอยู่แล้ว
ทุกคน
คนเธอเธอน่าจะรู้จักกันแล้วก็ เขาว่าใจดีมากคือหนูอะทักคือเรากินกันอยู่แล้วใช่ป่ะหนูก็ทักไปที่ออ
เคยกินอร่อย
ที่ เออเคยกินอร่อยมากใช่แล้ววันนั้นนะทุกคนช่วยกันอุดหนุนด้วยนะแล้วถ้ายอดดีอ่ะเขาน่าจะจ้างให้ผมเป็นพรีเซนเตอร์เลยอ่ะ จริงๆนี่ล่าสุดเขาจ้างอีเวนต์เขายังไม่เขายังไม่ได้ดูผลตอบรับวันที่ห้าที่จะไลฟ์เลยนะว่าแบบดีไหมแต่เขาเขาจ้างไปอีเวนต์ต่อแล้วกับพี่พีทอ่ะแล้วหนูก็บอกว่าอุ้ยอยากมีพรีเซนเตอร์ไหมคะซึ่งอีกคู่หนึ่งที่เขาแบบเล็งอ่ะแอปนนกุลอันนี้พูดเลยแต่เขาบอกว่าแก้มบุ๋มพี่พีทอะมันดูเป็นเป็น
ยังไงอืม อื ม
product มันเหมือนแบบ
มันก็เข้ากันง่ายกว่าอืม
มันถูกต้องถูกถูกเออถูกต้องกับ product เขาเพราะว่าเราสินค้าเขาอะไรอย่างเงี้ยมัน คือแอปนนกุลอาจจะเอออาจจะเป็นแบบเข้าถึงยากนิดนึงแต่พอพี่บุ๋มพี่พีทมันเข้าถึงง่ายมัน
เข้าถึงง่ายหน่อย
แมสเซอรี่คู่ของจริง
ตรงกับ กับ product เขาเขาบอก
ตรงกับสินค้า
ได้ไหม
เออ
ตัวนี้เนาะ
ไม่ยาก
ฉันไปไหว้พระดีกว่าอุ๊ย
โอ้ไม่เอาของเนาะ
บุญบาป
ทำไมก่อน
ได้ไหมตัวนี้
เออเอออันนี้ได้
ไม่สวยอ่ะพี่บุ๋ม
อืม
ตัวเมื่อกี้ดีกว่า เพราะลูกค้าเลือกตัวเนี้ย
แล้ว แล้วกระโปรงข้างล่างไม่มีอะไรพี่
ไม่แล้วอันนี้ต้องส่งกลับไปคืนแซนเหรอ
ใช่ เดี๋ยวค่อยส่งเอาไว้ใส่อะไรสักอย่าง
ไม่ก็เอาเอาไว้ก่อนแล้วก็ค่อยส่งกลับพร้อมชุดนี้
เออเอาไว้ใส่อะไรสักอย่างไง
ทำไมอ่ะ
อ๋อนั้นชีจะซื้อไว้เหรอ
เออก็พี่บุ๋มสั่งตัดไง
ไม่ได้เหรอ
อ๋อ
เรามีคนตัดเสื้อผ้าแล้ว
ไม่อันนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
แล้วถ้าไม่ใช่ใส่เสื้อส้มนี้อ่ะ
เขาลูกค้าเลือก
ก็เลือก
อ๋อเหรอ
แล้วข้างล่างอ่ะ
กางเกงสีขาว
ก็แล้วแต่เรา
เขาบอกเหรอ
ถ้างั้นเป็นกางเกงสีขาวขายาวไหมล่ะ
ก็โทนอย่างนี้อยู่แล้ว
มีอายาวมีไหมพี่เก่ง
นั่น
เออ
ขายาวธรรมดาไปเลยอ่ะขายาวแบบใส่ไป
ไงซาด้านะพี่เลือกมาเนี่ย
เอ้ยพี่จุ๋ม
งานนะ
ขายาวซาด้านะ
อกได้ไหมนะเมื่อกี้อยากไหว้ชีว่ะ
อกไม่ได้
อกได้ไม่ใช่เหรอแต่เอวบนไม่ได้
เล็กนิดนึง
อืม
อกเหลืออก
อก
อันนี้ดูใส่สบาย
อกสองอกไม่ใช่เอวบน
เฮ้ย
เอวบนสองนิ้ว
น้องปัดแก้มมิทีนนะ
เอออกได้ไหมได้จริงๆมันต้องผูกเชือกด้วยนะตอนใส่ด้านหลังเดี๋ยวจัดการให้เขาบอก
เออก็ได้นะ เนาะดูใส่สบายด้วยเนาะ
บอกว่าขยายจากไซส์นี้ประมาณสองนิ้ว
ขยายจากไซส์นี้สองนิ้วเลยเหรอ
แล้วเป็นปจดนึกออกปะ
สองนิ้ว
ขยายจากไซส์นี้ประมาณสองนิ้ว
ใครอะ
อีนี้ก็จะแน่นไป
บ้านเหรอ
เสื้อนะ
ยีนเพราะว่าเป็นเมนต้องใส่สบายสบายเนาะ
อืม
บ้าไหม เป็นเมนต้องใส่ผ้าสบายหน่อยแน่นมากก็ก็ ก็อันนี้เกินไป ยีนไม่ได้
วันที่ห้าค่ะคุณนุ้ย
ถ้าใส่ยีนได้ก็จบเลย สียีน
จมูกคิวมันมีที่ให้ทาเยอะดีเนาะ
เนาะ
ใช่ป่ะ
เออ
แต่พี่แอม
ดูดิใช้อันที่อันใหญ่พอดีเลย
ตัวผมคือผมไม่ใส่ใช่ไหม
แต่หนูว่าตั้งแต่ทำมาเดือนหนึ่งอะหนูยังไม่เคย
อืม
โดนจมูกแบบนี้เลยนะ
แต่มาเลยอ้าว
ไม่ไหม
พี่แอมแตะลองเอารองพื้นแตะจมูกกูก็แบบ
ช่ำ
อ่ะ
เป็นการเทส
สวย
ดูดิเครื่องเกงขายาว
ถือว่า
ดีดูดีกว่าเนาะ
ดีกว่า
หรอ
ดูเป็นไรกว่าเนาะ
ดูเหมือนพนักงานปะ
เปลี่ยนแค่เสื้อ
ใช่ดูเหมือนพนักงานละ
หนูชอบขาสั้นว่ะ
เปลี่ยนเสื้อ
ถือว่าขาสั้นจะสวยกว่า
ใช่ไหม
จะเอาเป็นแบบชิลกว่าใช่ไหมเอาแบบวันชิลชิ
ลองไหมลองเปลี่ยน
ไม่มันไม่ควรเห็นเสื้ออย่างนี้เว้ยตั้งแต่เมื่อกี้
ลใช่ไหม ก็จริง
ถ้ามันไม่เห็นเสื้อมันจะดีกว่ากว่าเยอะ
อ้าวแล้วชุดนี้มันดูเป็นเซตอะแล้วข้างล่างพี่เก่งสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
เซ็ตไม่มีของมันหายไปแล้ว
ผมเอาซับไปไว้ไหนวะ เยอะนะ
เป็นพนักงานมิทีน
เป็นพนักงานมิทีนไง
หนึ่ง
มองบนค่ะลูกสาว
แดง product นะ
มันก็
แดง product นี้นะ
อะไรนะ
ทุกคนมาเจอกันนะวันที่แปดซีคอนสแควร์บ่ายสองโมง
อะ
ใช่บ่ายสองโมง
เออตัวคิวดีกว่า
ถึงบ่ายสาม
ลองดู ฮะ สวยกว่า ซับอะไรนะพี่จุ๋ม
แต่วันที่ห้ามาอุดหนุนก่อนนะ
เลย เราเก็บขึ้นไปข้างบนอยู่ริมตรงฝั่งแอร์
แปดไม่เจอกันนี่หว่า
ทำไมอ่ะ ไม่ว่างใช่ปะ
หนูหนูไม่ว่าง
อ่ะแล้วถ้ากางเกงตัวเนี้ย
เอาพี่แอม
พี่พี่ชอบตัวนี้
ว่า
แล้วไหน
พี่แอมต้องเตรียม hairpiece แล้วล่ะ
ดูข้างหน้า
แฮปปี้ของพี่บุ๋ม
ฉันยังไม่มีคิวเลยฉันมีคิววันนี้วันสุดท้าย
ถ้ากางเกงตัวเนี้ย
เอาเหรอ
นางยังไม่ได้ขอเลย
คิว ถ้ากางเกงตัวเนี้ย
แต่อีเวนต์นั้นหนูอยากให้พี่แอมไป
เออเออกางเกงตัวนี้ได้อยู่นะ
เนาะ
ได้
แต่หนูอยากให้ชีผมยาว
เพราะมัน
เอาแล้ว ฮะ
ได้ปะ
แฮปปี้ของพี่บุ๋ม
อ๋อมีใช่ปะ
อืมมีคิวมี
เสื้อข้างใน
จบล็อกแอม
ช่วงไหนตรงสั้น เท่านั้น
หาช่างผมนะ
ก็แอมไง
เดี๋ยวเสื้อเสื้อไหน
อ่ะมันมีชั้นไม่กี่อันนะพี่จุ๋มอันเล็กอันหนึ่งใช่ป่ะ
ได้ตรงแม่
อืมแล้วก็แบบ
เห็นปะ
อ๋อเจอละ
อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ครับ
ทำไมหรอ
เปล่าคุยกัน
ไม่แปดหล่อนก็ให้พี่แอมแต่งไงเพราะตัวไม่ว่าง
จับไว้ก่อน จะใส่เปลี่ยนปลอกคอให้ใหม่ ปลอกคอให้ใหม่ไว้ใส่น้องเลย
ใช่
โกนหนวด
มีซีไบเทค
หนูโกนหนวดเหรอ
พี่แอมแต่งหน้าสวยมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาเพื่อไม่ให้หนู
เออ
เวลาเราจะได้ไม่ต้องระวัง
ไลฟ์ขนมวันที่ห้า
เชือกมันไปไหนอะ
ได้ เอฟ สู้ตายเอเอเลิศอ่ะ
อยู่ข้างบน เชือกเขาอยู่ข้างบนเอาเชือกผูก
ขอโปรดีๆนะได้เลย เอ็ม แอนด์ ดี อร่อยจริงค่ะ อร่อยค่ะ ไม่หวานมากสุดๆ อุ้ยทุกคนรู้จัก เอ็ม แอนด์ ดี อ่ะเลิศเนาะ
เชือกต้องเอาเชือกอะ
เชือกเชือกที่ว่าอันนี้โบโบเนาะที่คล้อง
คิวเทพเจ้าการละเมิดเอา
อันไหนก็ได้
ไว้ไหนวะประมาณนั้น
ละเมิดเดี๋ยวแล้วเหรอ
เอ้ยนี่นี่เห็นไหม
ไม่ใช่
พูดหลุด
แก้มบุ๋มจิตใจดีมาก อ่ะเห็นไหมล่ะ
ร้องเป็นอันไหน อุ๊ย นี่จุ๋ม ถูกใจจุ๋มแหละ
หล่อนแต่งเจ้าสาวกี่โมง
เช้าเที่ยงปลาจีน
ติด iPad ไม่ได้
อ๋อ
ปาจีนคือจบ รับงานใครอ่ะตัว
พี่แจ็คค่ะ
อืม
อ๋อมันมาร้อยใส่นี่ได้ใช่ไหม เอาไปใส่ปากกบ
น้ำหนักขึ้นเป็นสี่โลแล้วรู้เชื่อปะ น้ำหนักตอนนี้หกสิบแปดแล้วอะ
ดีแล้วดีแล้ว
เหมือนผู้ชายแล้วอะ
ผมนี่ไปก่อน
เทรนมันต้อง oversize ค่ะลูก
มัน oversize เกิน ตักคือเครียดแล้วตอนเนี้ย
จุ๋มต้องเย็บให้น้องใหม่ได้ไหม
ต้องลดจริงๆละ
รวมอีกใช่ปะ
ขนมไม่ได้แล้ว มันยังติดเล่นอยู่ตอนเนี้ย ยังแบบสองชิ้นไม่เป็นไรหรอก
แกชอบกินน้ำอัดลมด้วยเหรอ
ไม่ชอบ
อ้าว
แต่วันนั้นมันเหนื่อยอ่ะ
เอาเข็มก่อน
วันนั้นเห็นบอก
เดี๋ยวก็ดิ่งออกมาใส่
ใช่ปกติไม่กิน
อืม
เฮ้ยหรือว่ามันเล็กกว่าพี่จุ๋มอันเนี้ย
หืม ลองลองอันนี้ดิลองปรับสิ ได้ไหม
ใหญ่
ยังดวงเพราะมันผอมมาก
โทษนะ
เปี๊ยะไส้หมูหยองเอ็มแอนดีอร่อยอืม
พูดได้หิว
แม่ถาปะพูดแล้วหิวเนาะ
พูดได้หิวกินได้ไหม
อืม
แม่ถาปณีรออุดหนุน สั่งขนมมาขนมแตก
พี่เก่งคะ
ขา
หมดเลย
อุ้ยน่ารักแล้วเมื่อคืนเป็นไง
ขนมอะไรอะคุณสำล
นอนไหน
นอนข้างบีน
นอนตรงไหน
นอนกับหนู
แล้ว
จบแล้วใช่ไหมชุดอะ
เขาไม่นี่หรอ
จบแล้ว ผมไม่ตีอีกแล้ว
ไม่สิ หนูก็โตนตามเรื่องหนู
ได้แล้วค่ะ
คุณสำลีแจ่มใส
ตี้
ขนมอะไรหรอ
คิตตี้
คิตตี้มารุอี้
ก็ชื่อเล่นชื่อคิตตี้ชื่อจริงชื่อเลยา
หลายชื่อหลายราวชื่อเดียวจำไม่หมดด้วยซ้ำลูกกระเทย
และนามสกุลอ่ะ
ลูกกระจอก
สิทธาชัย
มาด้วยเหรอสิทธาชัย
มาค่ะ เพราะว่า
มรดกต้องมอบแล้วนะ
อุ้ยตายแล้ว
คุณสำลีสั่งขนมอะไรไป
เข้ากันสุดๆเลยปิยดาสิทธาชัยกับเลยาสิทธา
อะไรนะ
สิทธาชัย
ชัย อุ้ย
เข้ากันโดยปริยาย
ไหนไหนนะ
ไม่ได้เป็นแมวธรรมดาแล้วเป็นแมวราชนิกูล
เป็นนี้
นี่น่ารัก
พี่จุ๋ม
จันด้วย
แล้วนางก็จะมานางก็จะมาปลดบัลลังก์อีเป็ด
หรือว่าจะเอา เฮ้ยหรืออันนี้จ้ะได้อันไหน
ไม่มีทาง ไม่มีใครโค่นเป็ดลงได้
อ่ะใครจะไปรู้
หนู
นางจะใช้ความคืบแคลงเล็กๆน้อย
กระเป๋านี้แพงปะ ยืมได้ปะ
อ่ะแล้วคุณสำลีไม่เมนด้วยนะ
ได้
มา
หนูถามเขาพิมพ์ว่าสั่งขนมมา
แกะอันนั้นได้ไหมอี
ขนมแตกหมดเลยหนูถามว่าขนมอะไร
พยายามมานี่มา
โอ้น้องเล็กอุ้ยเลยยา
คุณจะบ้า
เฮ้ยหรืออันนี้ดี
ๆเห็นไหมพี่เก่งเรียกเยเรยาเลย
มานี่เอาตัวงานเลยยามานี่มา
โบมันใหญ่
เออได้
เหมาะไหม
จริงๆอันนี้ดูใหญ่ไป
คิวกว่ามาก
คิตตี้กับเร
เอาใหม่ไหม
หนูเอาอันนี้ไปก่อน
ยา หนูชอบอะไร
แล้วก็ติด AirTag เข้าไป
ชอบคิตตี้ เลยาดูเพอร์เจอร์อะ
แล้วติด AirTag เป็นอันนี้ไปก่อน
ได้เออเออเออ
มันดูเป็นแมวกระเทยดีนะ
แกะ AirTag ออกมา แกะแค่หัว AirTag
ดูละครมากไปปะ
เจ็บอ่ะ
อ่ะของพี่เก่งชื่ออะไร
นั่นก็ชื่อเลยาวงเสวตไปเลย ไปจดทะเบียนไอ้นี่
แล้วรู้ไหมว่าใครคือเด่นจันทร์
อาจจะเอาอะไรอีก
เออเอาท่านี้แล้วค่ะ
จะเอาตาไหม
แม่
ถ้าแอมอยากทำให้ก็ทำค่ะ
อันนี้ค่อยติดกลับเข้าไป
เพลินอะคนแต่งให้อะ
คิวก็ไปเรื่อยเนาะ
ไออีกระดิ่ง
วิจมูกหันข้างสวยมากเลยอะ
ได้
มันต้องทำยังไงอย่างนี้อ่ะ
อืม
ยังยังเมื่อกี้หนูหันไปอย่างเงี้ย
กลัวจิ้มมือมากเวลาล้วงเอาเข็ม
โอ้ยดูดิ
จับแมวก่อนดิ ตัว
ไลฟ์สนุกเลยดีดังเงี้ย
อิตี้อุ้ย อย่ากระโดดดิ
จริง
แต่เหมือนตรงนี้มันยังบวมอยู่ปะ ใช่ปะพี่แอม
อืม โคนคิ้วเอ้ยโคน
ไม่รักจ้า
มันจะมันจะลงได้อีกจริงปะเนี่ย
โคนจมูก
อะไรอ่ะ
มันเดือนนึงแล้วนะ
ลงเดี๋ยวมันรัด
ไม่รัก รักตัวไหมไม่รัก
เพราะตอนนี้มันมันหักอะมันหัก
หญิงแม่
เดี๋ยวมันรัดอีกนี่ยังไม่รัดเลย
อย่าเสียใจนะตัว
ใช่
ดู
ข้างๆยังแข็งๆอยู่เลย
อืม
พี่จุ๋ม
อุ๊ยอันนี้อะไรนี้
หมู
อันนี้แอบดู
แหมทำอย่างนั้นไม่เคยทำครั้งแรก
นี่แกะแกะนี้ของเล่น
พี่ก็นึกว่าสั่งซากุระมาตุ้ย
ปรึกษานะคะอย่างเงี้ยเหรอ
เทซากุระกำลังมาเหรอ
เปลี่ยนกี่แท่งแล้วคะคิว
ห้าแท่ง
มันเป็นฤดูมาแล้วไง
เสียดายมาก
อุ้ยโลดอ่ะอันนี้มีขายด้วยเนี่ย ที่นู่นอ่ะ
มี
โลดอ่ะ
แมวน่าจะรำคาญคอนะ
ลองหูปะ
วิวสวยขนมบินบินอ๋อ
ฮะ
ตัวเธอลืมครีมอันนี้ไว้ป่ะเนี่ย
อ๋อ
เหลืองแน่นเนาะ
คุณพี่ทักไปที่ร้านเลยบอกว่า
แต่ว่ามันหลวมแล้วไง
ก็มันรวมอยู่แล้วใช่ไหม
ขนมแตกหมดเลยค่ะ
ไปหา
บินสมชื่อ บินมา
พอดีน้องจะบินเขาเลยเอากดไว้อย่างเงี้ยเหรอเมล็ดแตก
เป็ดเป็ดแมวไหนดีลูกฮะ
คุณแม่ทำใจนิดนึงว่ามันบินสมชื่อนะ
ตัว
โบใหญ่เท่าหัว
อุ้ย อันนี้มันลดราคาแล้วนี่
ลำเออใช่
เอ้ยฉันมี โกลเด้น
นี่น่ารัก
แล้วไม่เห็นใช้
เออไม่ใช่ลืม
คิตตี้
เอาผูกไว้ตัว
เนาะพอเราคุ้นอะไรอันเล็กๆแล้วก็หยิบอันเล็กๆมา
เออเออใช
จะได้ไม่
่
ใช้
จะได้ไม่วิ่งเข้า
จริงเดี๋ยวนี้พกแค่เนี้ย
ซอกแล้วมันวางมันก็หายไปหมด
แค่เนี้ยอันใหญ่ๆเราไม่ได้ใช้จริง
จริงๆเพราะอันใหญ่
คิตตี้ยูสื่อๆแน่
น่ารักมาก
นี่เก็บไว้อะ
ๆตอนซื้อ
เป็ดใส่เป็ดอยู่ไหน
ไป
สวย
เนี่ยเป็ด
นี่อัน
เป็นอยู่
ลูก
นู้น
ข้างบน
ตอนใช้
อยู่ห้องที่เราไปเอาผ้านั่นแหละ
ไม่เลือก
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็ด
อืมอะไรง่ายมือหยิบอันเล็ก
นี่เป็ดอยู่ห้องนู้นก่อน
อืม
ก่อนจ้ะ
คุณบุ๋ม
ป้า
อันนี้น่ารัก
ถ้าเจอตลับสีสีแล้วแบบเป็นถูกต้อง
สีปัก
ฮ่า
อ่ะก็ใช้ยาว
จบอืม
หมดสิทธิ์แล้ว
ข้าววี
จิ้มง่ายสะดวก
จริง
ไม่หยุด
ไม่ต้องคิดมีเยอะต้องคิดอีก
เมื่อคืนดูไลฟ์ไม่หยุด
น้องไม่ได้สนมาก
ตามแต่แมวเด็กมันอย่างนี้แหละ
ใช่
มันมาหาฉันว่าตัว
น่ารัก ไม่แต่ที่ตกใจคืออะไรรู้ป่ะ
มันจะวิ่งไปหลังบ้านเนาะแต่เชือกมันสุดแค่นั้น
กระโจนขึ้น น้องเรียกอะกระโจนขึ้นเตียงได้
คิว
รู้ใช่ไหม
คิว
เออดูอยู่กำลังจะนอนพอดี
คิตตี้
บันนี่เอาสักอันไหมเอาไหม
พี่จุ๋ม
เอา
น่ารัก
เมื่อวานอ่ะเฉามือ
เออนี่
บันนี่เอาไหนดีแค่นี้ไหม
เด็กแป๊บหนึ่ง พอนอนพักแป๊บหนึ่งก็
เออ
พอนี้จะได้เหมือนกันอ่ะ
ไม่หยุด
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ให้ใคร
ให้บันนี่
อ๋อ
เอาเก็บไว้ก่อน
พี่บันนี่
อ๋อรู้แล้วเนี่ยมองบน
วันนี้พี่ช่วง
ทำไมนางชอบคิตตี้
ทำไมอ่ะ
ช่วงเย็นพี่ไม่อยู่นะคะ
ก็แมวนางยังเรียกบันนี่เลย นางก็จะชอบแบบ
ไปไหนจ๊ะ
เข้ามิทีนค่ะ
ไม่ใช
มันจะลอกใน่นั้นเหรอ
ค่ะใช่
แมวหนูพ่อเขาชื่อบันบันไง
ให้มันคล้องจองกัน
แกะนี้ให้หนูหน่อย
อืม ส่วนแม่มันชื่อตากลมคนละพะ
จ๋า ไปไปหาแม่มึงตัว
คือ สัตว์ที่เกิดจากพี่บุ๋มมันแปลกนะชื่อตากลมแล้วให้ให้แมวหนูชื่ออะไรตาโตเหรอ ตาโต
อุ้ยมันเห็นขอบเสื้ออีกแล้ว
ตาเหล่
ตาหวาน
ตาเหล่
เย็บขึ้นไปไหม
ตาเหล็ก
ไหน
ตาคี
ตาเตาะ
เป็นคนต่างจังหวัด เป็นแมวต่างจังหวัด
เป็นสาวนครสวรรค์
เออ
เย็บหน่อยหนึ่งก่อนเข็มมากพอดีอะ
ชื่อ ตาคลี
จบ
พ่อเขาชื่อบันบันไง
ตัวแกะให้หน่อยนี่
อยู่ไปอยู่มาชื่อตาแตก
เอา พี่อัน
ว่า
แค่นั้นหน่อยได้ไหมคะ
อะไรนะ
แล้ว
ถ่ายถ่ายที่เขียนกระดาษ
มันจะไปหาคุณบุ๋มอีกแล้ว
ข้างล่างเก้าอี้
นี่
จะไปหาคุณบุ๋มอีกแล้วอีเนี้ย
เห็นไหมมันมา
ลูกแมว
บัญชีหนังหมาเหรอ
หาหนู
แล้ว
หาฉันจ้า
เชือกมันสุดแค่ตรงนั้นจ้า
ตากลมกับบันนี่มีลูกสามตัว
เอามันไม่วิ่งไปทางโน้นอะ
มันจะอันนี้ไหมเนี่ยคุณบุ๋ม
ชื่อตาอีกไหม
มันจะเข้าไป
มันจะขึ้นปะ
อีกอันหนึ่งชื่อเต้า
นู่นนู่นนู่น
พี่ว่ามันจะล้างเอาเอาข้างๆขึ้นดีกว่าถ้างั้นอ่ะ
เต้า
เหรอ
เออเพื่อไม่ให้มันร่วงมาอ่ะ
เต้าเต้าบันนี่อีกคนหนึ่งชื่อแบทแมนเหมือนคนละคอกเลย
เออ
อืม
ไปเรื่อยไปเปื่อย
ไม่มีไม่มี feel แบบเลี้ยงเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวแล้วเรียกตั้งชื่อให้มันแบบว่าบุญส่งบุญนำโชคอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่มี
มันนี่อะไรอย่างเงี้ยเห็นเขาชอบ
แม่คิดดูสภาพเวลาแมวหลุดไปแล้วไปหาวิ่งไปแบบตามแบบมีที่มีคนแหลกกู่แล้วเรียกบุญทรง
จ้าลูก <laughs> ไอ้หนูเรียกป้าทำไมอย่างเงี้ยเหรอ
บุญมีมีแน่นอนชื่อเนี้ยสังทอง
สีใส
ตัวมีไกลๆปะตรงนั้น
พี่เก่งขอสมุดบัญชีขอขอของธนาคารกรุงเทพหน่อยได้ไหมคะเอ้ยขอ
แมวมันน่ารักอะมันอยากเล่นกับพี่บุ๋มอะ
ของธนาคารหน่อยได้ไหมคะ
ขออะไรนะลูก
ไออะไรนะชื่ออะไรวะ
สรุปแอมแต่งให้ครบเลยกูงงมาก
ธนาคารอะ ถุงธนาคารค่ะ
กรีดอายแล้วล่าสุด
ถุงธนาคาร
ก็ลองนี่ไงลองนี่ไงอืม
อ๋อเมททีนใช่ไหมเออไม่ได้ใช้นานมากแล้วอะ
วายก็คมอยู่
เหรอ
จะเข้าแต่ข้างหลังวะเฮ้ย
แต่หน้าคิวมันปัดฟึดฟึดฟึดมันง่ายไง
อ่ะให้อยู่ตรงนี้เลยอ่ะอยากแอบแอบให้พอ
อุ้ย
ถุงธนาคารลูก
ทิ้งได้ไหม
ลืมลืมลืม
อะไร
ฉันให้หล่อนอยู่แค่ตรงนี้แหละอ่ะ
กาทิชชู่
มันมีลูกอมโอเล่อะเกลียดอะเอ้ยไม่ไอ้มีฮาร์ดบีทอะ
อืม อืมลอง
ระวังแขนนะ
ทุกคนวันนี้มีมิทีนมาแล้วค่ะ
แบบแบบแบบ
อืม อืม
แต่ก่อนที่เป็นลูกค้าเขาแบบแคนตาล็อกมานี่
เหมือนกันสุด
หนูขายด้วยตอนเด็กๆอ่ะ
เสียเออเสียเงินแบบเสียเงินซื้อทำงานคือแบบเงินไม่เหลือนะ
หนู
รับตรงนั้นแมวอาจจะตายได้นะ
ถึง
แต่เดี๋ยวเราค่อยเก็บเข้าไป
ทำไมอ่ะ
ถึงวันส่งเขามาส่งเนอะปะตัวกันใจไป
ฝากห้อยมันไว้ก่อน
ฮะ
แล้วเหรอ
หนู
คุณมาช่วยหน่อย
มันอยากวิ่งเล่นน่ะก็ให้มันวิ่งไป
นี่ดีอ่ะ
ๆหืม
ดีอ่ะ
มันคันแล้วน่ะ
จริงเหรอ
ไม่พัน
อืม
คัน
พันขาว
มันชอบปีนมันชอบแบบปีนแล้วให้มันมันคันไง
ใช่มันชอบกระโดด
เดี๋ยว
ตัว
กระโดดอ่ะมันชอบ
มันแขวนคอ
ไม่ว่าไม่ดีไป
อ่าได้แล้วเนี่ยมันจะร่วงมาไหม
เออไปอยู่ใต้นั้นแหละ
ดีมันดำสนิทดี
เดี๋ยวติ๊กตรงนี้อีกนิดนึง
ต้องพักมาก
สวยปะ
เดี๋ยวถ้ากระป๋องน้ำ
เออน่ารัก
คุณเป็ดเขาหกนะโดนอีกไม่ได้โดนเป็ดหรอกมันโดนผมนี่แหละ
อ่ะทุกคนอายไลเนอร์สีเหลือง
ไม่เดี๋ยวเอาไปขังไว้กับเป็ด
ดี
ช่างแต่งหน้าเคาะแล้วว่าดี
เขาไม่ไอ้นี่กันเขาไม่ตีกันแล้ว
ใจจริงอยาก
อืม
เขารักกันดี
เขาเป็นพี่น้องกันละ
เข้า
อืม
อยาก
ห้องน้ำแล้ว
แต่เมื่อคืนมีหางพองอยู่นิดนึง
มีสี น้ำน้ำตาลเข้มเลย
ตอนไหน
มีของตรง
แฮะ
เนาะเขาไม่
พักเที่ยง
ตอนพี่ลงเหรอ
ค่อยชอบผลิตน้ำตาลมาเนาะ
อืมเพราะเดี๋ยวนี้ดำมันแบบ
มันหน้าแมนนะระดุ
ไอเป็ดมันแบบ
หนีเข้าห้องน้ำแล้ว
เออ
ไอ้นี่มันวิ่งกับก๊กแก๊กแล้วเป็ดโมโหแบบ
มีแต่น้องฉัดอะที่ทำน้ำตาล
มันเป็นมันตกใจเปล่า
เออมัน
ใช่
ว่าเขาไม่เคยอยู่คน
มันมันมัน
เลยได้เงินไปเยอะเลยนะ
เดียวใช่ปะ
เพราะคนหา
อืมน้ำตาลมัน
ฉี่ไปฉี่
เพราะคนสรรหาสีน้ำตาล
มุราคามิ
หันมันมาหวานหวาน
เยอะ
สวยไหม
แล้วไงแบบเทร่นแบบไม่อยากให้
ใช
แพง
เข้มมาก
ใส่เลยพี่บุ๋ม
มันไม่เข้า
เนาะ
หวานหวานแล้วมันเก๋กว่า
เข้าดิ สีส้ม
มันชมพูจ้า
อันนี้บุ๋มให้เหรอ
ใช่เหรอ
ข้างบน
อืม
ได้ปะ
วิเยี่ยวน่ารักอะเยี่ยวนิดเดียว
ไม่ใช่
ใช้อยู่แล้วเหรอเมเบ
เอง
เดี๋ยวเขาจะปกกับตัว
ลีนเนี่ย
อืม
ฮะ
แอมเขา
กบ
อัปเดตเทรนแต่งหน้าตลอดนะเว้ย
กบแล้วนั่นน่ะ เริ่มละเริ่มหัดกบละ
เครื่องสำอาง
ทีนี้แย่เข็มไม่ได้เลยตายแล้วตา
น้องฉี่น้องต้องกบด้วยสิลูก
วางเข็มไม่ได้เลยตอนนี้
เขาอึอยู่ปล่อยเขาปล่อยเชือกเขาเลยปล่อยเขาให้เขาทำธุระส่วนตัวก่อน
บุ๋มให้อันนี้เมเบลีนที่เป็นลิปอะวันนั้นที่ไลฟ์ลิปอะ
เออ
จะเอาดอลลี่ไหมเนี่ย แล้วแต่แอม
ตัว ถูกป้าของตัวเท่าไหร่ ถูก พี่แอมคะ
ฮะเดี๋ยวรอรับรอรับเงินก่อนนะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
รายการวางแปลง
สิบแป้ง
พี่แอมเขาได้จากที่ละสองร้อยเมื่อเช้าเนี่ย
เสร็จยังเสร็จยัง โอ้ ขี้เยอะมาก
นี่เก่งมีน้ำตกนะในตู้เย็น
ปล่อยมันก่อนเดี๋ยวมันกบ
ของพี่แอมไหนแล้ว
กบกบมันจะมากบที่หลังหูขี้เยอะมากพี่จุ๋ม
จริง
แบบนี้แหละแมวเด็กน้อยแมวจร
นี่ระวังหางเลอะขี้
ขี้ไปก้อนปะ
ขี้เป็นก้อน
ไปเอามาตัว
ไม่แล้วเป็นไรอะขี้ตรงนั้นแล้วไปกบที่อื่นอะ
<laughs> เป็นเหมือนกันเป็ดเป็น
มันจะกบไล่ไปก่อนไงค่อยๆกบ
ฉี่เป็ดฉี่เลอะออกมาข้างนอกแล้วเป็ดก็กบทราย
เฮ้ยมันกบขี้ตัวเองแล้ว
โอ้เหม็นมากลูกอืม
อีกแล้วเหรอ
ตัวแค่นี้เหม็นมากพี่
นี่มันกบ มันกบขี้ตัวเองแล้ว
เดี๋ยวให้มันค่อยๆกบ
พี่จุ๋มไอไหมครับอืม
เฮ้ยมันกบแล้วไง
มันไม่หายเพราะว่ากินแต่น้ำเย็นแล้วก็ของทอดของมันไม่ขดำ
ไม่หนูว่าเป็นเหมือนแม่หนูนั่นแหละ
พี่จุ๋มคว้าเชือกเร็ว
ใช่
แต่
เนี่ยเขาบอกพี่จุ๋มไอไม่หายระวังปอดติดเชื้อต้องไปเอ็กซเรย์ปอดเหมือนแม่หนูแล้ว แล้วก็ฉีดยาแป๊บเดียวหายเลยกินยาสามวัน
เออให้มันจบอ่ะเขียวคิวเคลียร์ก่อน
ชีหายไอเลยอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
น่าจะเป็นเหมือนแม่หนูนั่นแหละ
มันขี้ถมอยู่นะตัว
อืมเอางอสอก่อน
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อ้าวไหนบอกไม่มีไง
พี่จุ๋มไอไม่หาย
ไปแล้วเหรอ
สองหกเจ็ดสองแปดสองเก้าสี่สิบ
ยังบ่ดีมีลูกเดียวเมีย
แต่พี่จุ๋มไอเล็กเนาะไอแบบแห้งๆใช่ไหม
ใช่แม่แม่หนูก็ไอแบบนี้แหละไอไม่
แห้ง
เออ
หายอ่ะอยู่
สี่ห้า
ค่าเสื้อหักไปแล้วเนาะที่โอน
อุ้ยยังไม่ได้ให้คิวเลยเนี่ยร้อยห้าสิบบาท
หมื่นเดี๋ยวนะวันนั้นรับฮิ้วแปดพันห้าของพี่บุ๋มใช่ป่ะ แปดพันห้าแล้วหนูโอนให้บุ๋มไปหมื่นหนึ่งก็พันห้าหักหมด
ได้ยัง
เดี๋ยวให้เดี๋ยว
สี่หมื่นสามบวกพันห้าเป็นเท่าไหร่สี่หมื่นสี่ห้าร้อยนั่นแหละถูกแล้ว
มันอยู่นี่
เอ้ย ใช่ปะ ใช่ปะวะ
รู้แล้วปลูกเสร็จตะกร้ามันเหมือนผมทำ ไปทำไม่รู้นะ มันจะได้แบบ
ผูกใส่ตะกร้ามันก็พันอยู่ดี
หรอ
เดี๋ยวมันไม่พันคอมัน
อ่ะ
อันนี้ของคิว อ่ะ
อ่ะเอามานี้ก่อน
ขอบพระคุณ
นับก่อนอีกรอบ
Is the money อืม
เขาหา
แล้วแล้วแล้วฉันบอกไงรู้ป่ะอ่ะคิวมองบนลูก
ไม่น่ารีบให้คิวเลยอ่ะ
เออเดี๋ยวให้เอาก็ได้นะ
แบ่งให้เด็กก่อนดีกว่า
เออเอาไปก่อน
อ๋อไม่ต้องอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับมาเราค่อยทำ
เอ้า
เราไปอยู่เราต้องเอามันออกนะเนี่ยเชือกเนี่ยคุณบุ๋ม
คือหนูไม่รีบ
เพราะว่าเดี๋ยวมันม้วนม้วนม้วนแล้วมันจะไปติดคอมันใช่ป่ะเราต้องเอาเชือกออก
ใช่ใช่ เราขังมันใส่ข้อไว้ก่อนจบ
เออ
ไม่ต้องวิ่ง
คอกมัน เดี๋ยวแล้วคอกมันอยู่
ตลกว่าชีไม่มีเงินใช้หนูโอนไปให้ใช้หมื่น ไม่มีบอกว่า ในธนาคารไม่มีเงินกลัวมิจฉาชีพดูดเงิน เหนื่อยกับบุ๋มนะ
หลังๆเริ่มกลัว เมื่อก่อนควักควักเป็นฟ่อนเลย
นี่ใช้ไม่ได้จริงสาย ไม่เกี่ยว ไม่เก็บสี่คน ว่า อะไร นี่เหรอ
จริงเหรอเมื่อกี้ไปดูมีคนอื้อจริงเหรอ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์หกสี่สองแปดหนึ่ง
เหมือนเกินเลยอ่ะใช่ปะ
หนึ่งเก้าหกศูนย์หกศูนย์เก้าแปดศูนย์แปด หนึ่ง
เหมือนพี่บุ๋มให้มาเกินอ่ะ
สองสี่เก้าห้าสี่เท่าไหร่
มันสี่หมื่นห้าห้าร้อยมันต้องสี่หมื่นสี่ห้าร้อยหนูต้องคืนพันหนึ่งถูกปะ
สี่หมื่นห้าห้าร้อย ก็ต้องสี่สิบห้ากับ
เราที่เราจะถ่าย
อีกใบหนึ่งห้า
สี่หมื่นสี่ห้าร้อย
เอาสี่หมื่นสี่เหรอเอามา
เออเกินพันหนึ่ง คิดว่าทิปนะเนี่ย
เห็นไหมคนดีบางบน
ใช่ดิค่านาฬิกาสี่สาม โอนได้ใช้หมื่นหนึ่ง หักค่าเสื้อแปดพันห้า สี่หมื่นสามบวกพันห้าเป็นเท่าไหร่ สี่หมื่นสี่ห้าร้อยป่ะ
ชอบตรงโอนให้ใช้หมื่นหนึ่งเนี่ย
โอนได้ใช้หมื่นหนึ่งจำไงว่าทำอะไรบ้าง สี่หมื่นสาม
เออ ของพี่ชอบไปก่อนได้ปะ
พี่เก่ง
หมื่น
ขา
หนึ่งหมื่นลบ
เคลียร์ของพี่แชมป์ให้มันจบจบไปเลยพี่ของพี่แชมป์เขาต้องการอะไรจากเราบ้างอะ
แปดพันห้า พันห้าบวกสี่หมื่นสาม
ไม่ต้องการอะไรแล้วนี่
ก็สี่หมื่นสี่ห้าร้อยใช่พี่บุ๋มพี่บุ๋มให้เกินมา
ไม่เอาแล้วใช่ไหมก็แค่รอเคลียร์ใช่ไหมหรือเรารอเคลียร์
ใช่
พันหนึ่ง
ก่อนดีวะเยอะมาก
ของ
ของโรงพยาบาลของมามี
ของพี่แชมป์พี่แจ้งแล้ว
โรงพยาบาลคุณกสิกร
คือตกเลขเนาะ ต้องใช้เครื่องคิดเลข
ของพี่แชมป์พี่สรุปคุยวันนั้นเรียบร้อยว่าเดี๋ยวพอเอาไข่ล็อตนี้เสร็จจะสรุปยอดให้หนูแล้วก็หักให้เรียบร้อยค่ะ
หมายถึง
หักลบกบหนี้ให้ไง
กบแทนใช่ไหม
ใช่กบแทนเดี๋ยวว่าใครกบใครไม่ต้องโอนค่ะ
ไม่ต้องโอนไปเนาะ
คุยเรียบร้อยค่ะ
จบ
เหมือนสามีปะโอนให้ใช้หมื่นหนึ่ง เอาอีกรอบ